สวัสดียามเช้านะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กับกาแฟนะคะ เป็นกาแฟสกัดเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นคั่วเข้มนะคะของแบรนด์ละมูลนะคะ ที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นเมนูก็คือ วันนี้เรามีส่วนผสมของน้ำส้มนะคะก็มีน้ำตาลสดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นเมนูกาแฟส้มกับกาแฟน้ำตาลสดนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำทีละเมนูเลย เมนูแรกของเราก็คือเป็นกาแฟส้มก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ส้มลงไปก่อนนะคะ ในแก้วที่เราบรรจุน้ำแข็งน้ำแข็งนี่เราก็ทำจากในตู้เย็นเราเองนะคะ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ ก็อยากทานกาแฟก็ทานง่าย ๆ ที่บ้านเลยไม่ต้องไปซื้อเขาทานนะคะ เพียงแต่เรามีกาแฟสกัดเย็นถุงนี้นะคะ เราก็สามารถจะทำได้หลากหลายเมนูเลยสำหรับกาแฟนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำส้มของเราก็ถูกเทลงไปในถ้วยตวงแล้วนะคะ เราซื้อกาแฟเขาก็มีถ้วยตวงมาให้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไปอย่างละร้อยร้อยนะคะ ตอนนี้ถ้วยตวงของเราก็คือมี50ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กาแฟตามลงไปนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูนะคะ เราจะทำกาแฟน้ำตาลสดกันนะคะ อันนี้เราซื้อน้ำตาลสดมาจาก โลตัสนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าขวดราคาเท่าไหร่ไม่ 22 บาทก็ 25 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชงอย่างละร้อยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราใส่เป็นน้ำตาลสด อันนี้น้ำแข็งกับแก้วเราก็หาที่บ้านเลยนะคะ แล้วเราก็ชงกาแฟแบรนด์ละมูล ตั้งแต่ได้กาแฟตัวนี้มานะคะ เราก็สามารถรังสรรค์ กาแฟได้หลากหลายรสชาติเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กาแฟป้านุ้ยนะคะ ก็คือเป็นกาแฟ น้ำตาลสดนะคะ บวกความหวานของน้ำตาลสด แล้วก็ความเข้มของกาแฟนะคะ พอเราทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีความรู้สึกสดชื่นหวานนะคะ ก็พอได้กาแฟตัวนี้มาแล้วนะคะ ป้านุ้ยก็สามารถ มิกกับอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทานนะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็ทำเป็นกาแฟส้มกับกาแฟน้ำตาลสดนะคะ เอาไว้สำหรับทานก่อนไปทำงาน เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยก็ขอแต่งตัวไปทำงานก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามเพจป้านุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ